คลิปนี้ค่ะดิฉันตอบปัญหาสำหรับคนที่สอบถามเข้ามานะคะ FC ท่านนี้ค่ะเธอมีอาการ จุกคอ นอนไม่หลับ แล้วก็จะสะดุ้งตื่นตีสองตีสามเป็นประจำเกือบทุกคืนเลย ท้องอืดมีลมดันที่คอแล้วก็จุกหายใจลำบาก ความร้อนเนี่ยขึ้นมาที่หัวเลยจะวูบวูบเป็นอาการแบบนี้ค่ะมา2 ปีแล้ว กินยามาก็เยอะ หาหมอมาก็แยะ อาการมันก็คือทรงๆทรุดๆอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่หายสักทีตอบได้นะคะว่า อาการของกรดไหลย้อนมันกำเริบมาไกลแล้วจนกระทั่งร่างกายเขาทำงานปรวนแปรแล้วไม่สามารถทำงานได้เป็นปกติ เราก็คงจะต้องมาตั้งหลักด้วยการดูแลสุขภาพของเราก่อนอย่างแรกค่ะก็คือเรื่องของลมนะคะเราก็ต้องจัดการกับลมด้วยการเอาของเสียที่อยู่ในร่างกายในรูปของของเสียตกค้างหรือเถาดานพลดึกเนี่ยค่ะเอาออกนอกร่างกายนอกจากนั้นก็ต้องดูแลเรื่องของลมที่ทำให้เกิดอาการจุกเขาเรียกว่ากระสายจุกนะคะอันนี้คือเอาลมออกมันก็จะมีตัวยาที่สามารถที่จะใช้ควบคู่กันกับยาที่จะลุกเอาของเสียคือเถาดานเอาออก แล้วหลังจากนั้นก็ออกกำลังกายเบาๆไม่ได้แปลว่าพอมีอาการอย่างนี้แล้วไม่ออกกำลังกายแต่การออกกำลังกายมากไปก็ไม่ใช่ดีออกไปเดินค่ะสัก10 นาทีเพื่อที่จะให้ลมมันเคลื่อน หลังจากนั้นค่ะมาดูแลเรื่องของอาหารการกินว่าอาหารที่กินเนี่ยค่ะจะต้องเป็นอาหารที่ย่อยง่าย แล้วก็ไม่กินอาหารแสลง สาเหตุที่เรามีอาการมากขึ้นมากขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะมันมาจากอาหารที่ไปก่อกวนแล้วทำให้ร่างกายทำงานได้ลำบากเช่นดื่มน้ำระหว่างที่กินอาหาร เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด แล้วก็กินอาหารย่อยยากกินอาหารแปรรูปยิ่งแปรรูปมากเท่าไหร่ร่างกายก็ยิ่งถูกกระทบมากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นพยายามกินเป็นอาหารธรรมชาติสุดท้ายค่ะรสชาติของอาหารอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าช่วงนี้เจอเยอะมากเลยค่ะว่ารสของอาหารเนี่ยไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องกินจืดสนิทกินแต่แกงจืดกินแต่ไข่ต้มไม่ใช่นะคะ จริงๆอาหารสำหรับคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยก็คือเหมือนคนทั่วไป เป็นแต่เพียงว่าไม่กินเผ็ด ไม่เปรี้ยวไม่มัน ไม่ย่อยยากแค่นั้น แล้วผักที่จะต้องหลีกเลี่ยงก็คือกะหล่ำปีกะหล่ำดอกบรอกโคลีผักคะน้าหน่อไม้ฝรั่ง ผักที่มีกลิ่นฉุนค่ะเพราะมันจะไปสร้างลมลมมันมีอยู่เยอะแล้ว ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำคือเอาลมที่อยู่ในร่างกายเอาออกแต่ในขณะเดียวกันเราไม่ใส่ลมใหม่กลับเข้ามาในร่างกายเราถ้าเราสามารถทำได้อย่างนี้ค่ะสุขภาพเราก็จะดีขึ้นอาหารจะเป็นตัวบ่งบอกว่าคุณจะหายจากกรดไหลย้อนหรือไม่ดิฉันอยากจะบอกอย่างนี้ไม่ใช่ยานะคะ ยาเป็นแค่ตัวช่วยปรับสมดุลที่ขณะนี้เนี่ยมันเสียหายไปเยอะแล้วให้กลับเข้าที่เข้าทาง แต่หน้าที่ของอาหารคือเขาจะต้องไปบำรุงเลี้ยง ถ้าอาหารที่คุณกินนั้น มันสามารถไปทำให้อาการของคุณเนี่ยสงบนิ่งและฟื้นฟูร่างกายได้บำรุงเลี้ยงร่างกายได้เขาเรียกว่ามีสรรพคุณเป็นยา เท่ากับเรากินอาหารเป็นยา แต่ถ้าอาหารที่คุณกินนั้นมันไปทำให้อาการของคุณมีการกำเริบมากขึ้นหรือแสลงกับธาตุ ตรงนี้จะทำให้อาการมันพัฒนาแรงขึ้นอันนี้เราเรียกว่าเป็นอาหารแสลงเราเรียกว่าเป็นยาพิษ ยาพิษค่ะแม้ว่าเราจะกินเพียงแค่น้อยนิดแต่เรากินทุกวันวันละนิดวันละนิดวันละนิดอย่าแปลกใจค่ะว่าทำไมบางท่านที่เป็นกรดไหลย้อนแล้วไม่หายสักที ลองหันกลับมาดูเรื่องของอาหารการกินกันนิดนึงนะคะว่าอาหารอะไรบ้างที่คนเป็นกรดไหลย้อนที่ไม่ควรกินคุณผู้ชมสามารถศึกษาได้จากในคลิปที่ดิฉันได้ทำไว้เสมอๆเลยนะคะแล้วก็ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว สิ่งนั้นค่ะจะช่วยให้คุณผู้ชมหายจากปัญหากรดไหลย้อนได้อย่างยั่งยืนไม่ใช่ยาค่ะ อย่าพึ่งยาแต่ให้พึ่งตัวคุณเองแล้วก็กำลังกายกำลังใจของคุณเป็นเรื่องที่สำคัญวันนี้ค่ะกรดไหลย้อนหายได้แน่นอนหายได้อย่างยั่งยืนด้วยอาหารที่ใช้ในการดูแลสุขภาพของคุณ อย่าเน้นเพียงแค่กินยาอย่าหวังว่ายาจะช่วยให้หายได้เท่านั้นไม่ใช่ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนด้วยนะคะกดถูกใจกดติดตามรีโพสต์ให้ด้วยนะคะเพื่อที่ว่าคนอื่นที่ยังไม่เคยได้มีโอกาสได้พบดิฉันเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้บุญได้กุศลจากสิ่งที่คุณผู้ชมได้แชร์ออกไปในขณะเดียวกันก็กด save ไว้เพื่อที่ว่าสักวันหนึ่งคุณผู้ชมอยากจะย้อนกลับมาดูก็จะได้หาได้ไม่ยาก ถ้าหากท่านใดต้องการที่จะปรึกษาสามารถทักแชทมาค่ะ ถ้าเป็นคำถามที่สั้นๆแล้วสามารถจะตอบได้สั้นๆดิฉันจะตอบในแชทเลยแต่ถ้าเผื่อว่ามันจำเป็นจะต้องมีข้อมูลเยอะนะคะดิฉันขออนุญาตไปตอบในแชทส่วนตัวของแต่ละท่านแล้วถ้าหากต้องการที่จะติดตามปรึกษาหารือกันก็ปรึกษามาได้นะคะดิฉันให้เวลา15นาทีโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆและเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ